ครับ อันที่ผมเลือกมาก็จะเป็นขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับผม หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนาะ ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีหลายขนาดนะครับ หกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน มันก็จำไม่ผิดนะครับผม ทีนี้ อ่า สีเนี้ย หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็คือราคาถูกสุดนะครับผม ผมก็เลยเลือกสีนี้มานะครับ เป็นสีฟ้านะครับ อ่า ถุงก็ให้มาดีนะครับ แล้วก็ อ่า วัสดุนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ อ่า ก็เป็น น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับผมอันนี้ อ่า โค้ด from here อ๋อ ก็เนี่ยนะครับ การปิดก็ให้มันอยู่แบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็ตรงตูดนะครับ ก็จะมีเป็นยางกันลื่นมาให้นะครับ แล้วก็มี เอ่อ มีสติกเกอร์ติดมาเนาะ เป็น เอ่อ บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็มีชื่อแบรนด์ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นน่าจะยิง ยิงตัวอะไรนะ เลเซอร์มานะครับ ข้างในน่าจะเป็น เอ่อ เหมือนแก้วสแตนเลสนะครับผม เป็นสี สีนี้ สีเงินเงินแบบนี้นะฮะ อ่า ครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนเนาะ อ่า การจับนะครับ ก็ถือว่าถนัดมือดีนะครับ พลาสติกแข็งแรงนะครับผม อ่า กดได้ อ่า ข้างบนนี้ก็จะ เนี่ยครับ เปิดๆนิดหน่อย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันไปเปิดอะไรมาเนาะ แล้วเวลาเราเปิดนะครับ อันนี้ นี่เราก็หันแบบนี้ อ่า มันก็ออกมาแล้วนะครับผม อ่า ข้างใน อันนี้นะครับ ข้างในก็ อันนี้ที่ชงชานะครับ หรือว่ากรองใบชาเนาะ ก็จะเห็นว่าเป็นสแตนเลสนะครับ ที่รูละเอียดมากนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ก็หมุนๆนะครับ เพื่อนๆ อ่า หมุนๆออกมาก็ออกแล้วเนาะ ง่ายดีนะครับ นะครับ หมุนเสร็จออกไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ ข้างในนะครับ ข้างในเขาก็ อ่า นี่ เป็นสแตนเลสนะครับผม ก็งานประกอบค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ โอเค อ่า แต่มือล้วงไม่ได้นะครับ วันนี้ ต้องใช้ที่ล้างพวกล้างแก้ว ล้างช้อน อ่า ไอ้ล้างแก้วล้างหลอดนะครับ อันนี้ อืม ซึ่งเขาก็มีแถมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็เขา